น่ารัก สวยครับนอน โอ้โห เรามา2,000 ไม่รอดแล้วอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะนะมารวมรางวัลได้มา 2,400 บาท
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับเกมค่าย PG นะคะชื่อเกมชื่อว่า Mahjong Way นะคะอ่ะโอเคมาเดี๋ยวเราเข้าดูตัวเกมกันเลยดีกว่า
Okay.
อ่ะโอเคนะคะตอนนี้นะคะเราก็ทุนอยู่ที่45 บาทท่านผู้ชมนะคะก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะนะคะมาก่อนอื่นเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูตารางอัตราจ่ายนะว่ามันจ่ายยังไง นี่สำหรับตัว Y นะ scatter item ของเขาราคาก็จะแตกต่างไปเลยนะคะตามนี้แหละนะเรียบทอง feature กำหนดฟรีมา3ตัว12ฟรีเกมโอเคมาก็ไม่มีอะไรมากมาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนาะนะคะอ่ะก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะทุน45 บาทนะคะลองมาเล่น bet 5 บาทนะท่านผู้ชมเป็นยังไงก็ไม่รู้นะคะก็มาดูกันนะแต่บอกก่อนนะว่าคลิปนี้นะคะได้เสียเราไม่ซีเรียสเนาะเรามาทำคลิปนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะจัดไปกับทุน45 บาท bet 5 บาทไปดูกัน แจ๋ว มาดีท่านผู้ชม สวยครับน้อนๆเอ้ยเวอร์ท่านผู้ชมดู โคตรเอา เฮ้ยเกินไปตัวแพงอะเนี่ย โอ้โหรางวัลก้อนโต565 บาท มา scatter ยังไง อึ๊บ ตัวที่3สวยครับลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ scatter ลงมาอีกสิโอ้โหมันเลยว่ะท่านผู้ชมนะมันนั้นได้4ตัวแม่12หมุนฟรีนะคะไปดูกัน จะรอดจะร่วงก็มาดูกันเลยจ้า สำหรับใครนะที่อยากลองเล่นหรืออยากเข้ามาสอบถามก็สามารถนะคะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้นะคะทางเรายินดีบริการ24 ชั่วโมงนะจ๊ะ อะไรเนี่ยเอ้ยมาได้อยู่ อึ๊บ น่าเสียดายนะคะแถว2สวย ได้อยู่มา ได้อยู่ฮะนอน โอ้โหน่าเสียดายนะ แจ๋วจัดไป แจ๋วโอ้โหยังเอา โอ้โห42 บาท ปึ๊บ สวยท่านผู้ชม ก็มาดิ ก็มาดิครับ สวยดิ รออะไรอ่ะจังหวะเนี้ย ก็มาดินอนๆอย่างเงาเลยว่ะ สวยเอ้ย ตัวแพงอ่ะเนี่ย โอ้โห จัดไป จัดไปดิ อู้รางวัลก้อนโตนะคะ874 บาทท่านผู้ชม3หมุนฟรีไปดูกัน ปึ๊บ สวย แจ๋ว มารอบสุดท้ายและท้ายสุด ก็มาดิ วายไหลต่อไป จัดไปค่ะ โอ้โห โอ้โห จบฟรีเกมแล้วนะท่านผู้ชม มารวมรางวัลกันได้ 1,009 บาทนะคะโอเค มาเพิ่มเบรกกันเลยได้กำไรมาและ ไปต่อ เอ้ย เงียบจังล่ะ สวย เฮ้ย ตัวแพงมาดิ โอ้โห200อ่ะท่านผู้ชม เฮ้ย ไหลต่ออีก โอ้โห ตันแล้วนะคะ รางวัลก้อนโต205 บาท ไปต่อ เฮ้ย ยังไง ยังไง ฮึบ ชึบ เอ้ย scatter ขาดแค่ตัวเดียวเอง สวยลงมาเป็นที่เรียบร้อย เฮ้ย อย่าเลยดิหวะ โอ้โห แม่งเลยวะวันนั้นได้5ตัวท่านผู้ชมมา12 เอ้ย ได้4ตัว 12 ฟรีเกมไปดูกันนะคะ 3ตัว แน่ นั่นแน่ เฮ้ย อย่าเกลือดิ สวย จัดไป ได้อยู่ ได้อยู่ เฮ้ย โอ้โห 122 เฮ้ย ยังไง ฟรีในฟรีหรือเปล่า หยุด มันเลยไปแล้วท่านผู้ชม หยุด โอ้ย มันเลยไปแล้วมาดิ ฟรีในฟรีไปดิฮะ นอนๆโคตรเอา24 free spin ท่านผู้ชม โอ้โห อย่างเกลือ มา หุยดูดิ น่าเสียดายเนาะ เฮ้ย ดู โคตรเงียบ เฮ้ย เกินไปหรือเปล่าอ่ะ เอ้ย เงียบเกินไปหรือเปล่าวะ เฮ้ย ชักหัวร้อนแล้วนะ ดู นั่งมองนานแล้วเนี่ยยังไม่แตกให้เลยอ่ะท่านผู้ชม จะบ้าตาย โห 114 บาท โคตรคุ้ม เฮ้ย อะไรของมันวะ ดู โอ้โห24 free game อย่าบอกนะได้200งงว่ะ จัดไปดีรออะไรอ่ะ สวย ก็มาดิ น่ารัก สวยครับนอน โอ้โห มาได้ 2,000 บาท ได้มา 2,000 คิดว่าไม่รอดแล้วอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะนะมารวมรางวัลได้มา 2,400 บาท โอเคนะแล้วทีนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยดีกว่าเฮ้ยกำไรมา 4,000 กว่าทุน45 บาทโอ้โหเกือบไม่รอดแล้วกูนะ มาได้รอบสุดท้ายท่านผู้ชมเอ้ยอ่ะโอเคเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะถ้าคลิปนี้เราพูดผิดกันไหนเราต้องขออภัยด้วยละกันสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า